He said over the payphone, I try to keep my cool, but my life turns in slow motion. Bye bye, baby blue.
THEAUM CHANNEL
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUM Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนทำคลิปBye Bye Baby Blue นะคะทุกคนที่กำลังฮิตใน TikTok นะคะ ที่ทุกคนเห็นด้านข้างนี้เนาะก็เห็นเป็นกระแสนะคะ ก็เลยอยากจะมาแจกฟิลเตอร์ด้วยแล้วก็มาสอนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะคะ อุ้มก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า เพลงเนี่ยไม่สามารถบันทึกได้จาก IG นะคะทุกคน ทุกคนจะต้องเพิ่มเพลงมาใส่ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป CapCut ก็ได้ InShot ก็ได้ อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องเข้ามาที่ IG นะคะ แล้วก็ไปค้นหาเอฟเฟกต์นี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากค้นหานะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปไปได้เลยนะคะ ทุกคนมันก็จะเด้งมาให้เลยเนาะก็กดบันทึกเอฟเฟกต์ไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเพิ่มรูปที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าจะเอารูปไหนเนาะ เราเลือกรูปนี้เนาะก็เลือกรูปที่ดีที่สุดนะคะ ทุกคน ก็ ให้เรานะคะคลิกตรงนี้ที่มันเป็นฟุงฟิงฟุงฟิงนะคะ ทุกคนเพื่อจะได้เข้าไปที่เอฟเฟกต์นะคะ ซึ่งเราเพิ่งบันทึกมาใช่ไหมทุกคนมันก็จะอยู่อันแรกเลยนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็กด เสร็จไปได้เลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเพิ่มเพลงนะคะทุกคน เราก็จะพิมพ์คำว่า The นะคะทุกคน ก็คือเพลงนี้นะคะ ก็กดไปเลย เรากดแล้วนะคะ มันก็จะเด้งมาอย่างนี้เนาะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะตัว A ด้านล่างนะคะ ว่ามันสามารถ เลือกได้นะคะ ว่าจะแบบไหน ซึ่งเราเอาอย่างแรกนะ เห็นปะ พออุ้มเลือกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาฮิตอันแบบแรกนะคะ เราก็จะต้องเลือกแบบแรกเนาะ เพลงนะคะ เขาก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางเลยนะคะ เราไม่ต้องไปเลื่อนตรงไหนเลยเนาะ ดีนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีตัวหนังสือได้นะคะ ถ้าพื้นหลังเราเนี่ยมันกลมกลืนเนาะ แล้วเราก็กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้นแค่นั้นนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้สอนเป็นของ Android นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับยอดวิวคลิปนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ ดูกันเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ